มาอยู่กับพี่น้อง มาเชียร์กันนะพี่น้อง
เอาแม่ฮะ
ได้แล้วเด้อได้ขายแล้วเด้อเลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้าหกกล่องร้อยป่ะ
ให้หกกล่อง
หกกล่องร้อยหกกล่องร้อยเด้อเอานี่หก
เงินเดี๋ยวขวางกับจนเสีย
อันนี้หกเด้อ
งามก็ซื้อรวด
เออซื้อโลดนับเงินเป็นโลดหกกล่องร้อยเด้อหกอ่ะครบหรือยัง
อันนี้นะคะ
อ้าวครบแล้วเนาะ
จ้า
อืม
คุณเดี๋ยวท้ายที่เนี่ยเราไปใช้ได้กองเที่ยงไว้
<laughs>
เออ
มะม่วงแผ่น
หกกล่องร้อยเด้อ
คุณแม่เพิ่นค่ะเอา
ไหนคุณแม่เพิ่น
ก่อน
อร่อยนะ
ร้อยหกกล่องร้อยห้ากล่อง
เท่าไหร่ครับคุณแม่
ปกติห้ากล่องร้อย
ห้ากล่องร้อย
ตรงนี้
ที่สุดในโลกเลย
ที่สุดในโลกเลยค่ะ
โอ้
อย่างนี้ได้เนาะ
คนทำก็สวยนะแม่เนาะคนซื้อก็สวย
ใช่ไหม
ค่ะกันก็แดดเนี่ยนี่เป็น
คนทำก็สวย คนซื้อก็ <laughs> มันเห็นยากเนาะ
ใช่
อันนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วคือจะทำอย่างนี้
บ่เฮ็ดบ่ได้เด้ค่ะจังซี่แต่ในบ่
ปีนี้หลายทางเด้อบักม่วงพี่น้อง
หลายค่ะหลายแต่ว่าคนนั้นบ่ถูกเด้ค่ะ
ก่อนมันจะเป็นแผ่นอย่างสีแบบไปอีก
เป็นแกนแล้วก็จะพันเข้าไป
เข้ามานะคะท่านผู้ชมผู้ดังเงินนะคะความภาคภูมิใจของคุณแม่เออสีโสดค่ะ
มันก็เก็บเป็นสีละ
ไปหอนง่าบนเด้อจ้า
สูตรต้นตำรับ
ยังไงก็คือยังยังไอ้กล่องนี่ก็ได้
สูตรต้นตำรับใส่อย่างในหญิง
ใจงา
ใส่งาใส่น้ำตาลอยู่บ่
บอค่ะบอได้
เอาความหวานจากธรรมชาติของมะม่วง
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ชักแดดหญิง
ประมาณ3แดด
สามแดดใช่ไหม
ที่จริงทาประมาณ2แดดก็ได้ถ้าฟันแดดแดดดีๆนะคะ
เอากี่แดดนะคะสองแดดใช่ไหมคุณแม่
ถ้าแดดดีนะคะ
แดดดีสองแดดก็คือไม่แข็งใช่ไหมนุ่มใช่ไหมคะ
นุ่ม
ใส่งาอย่างเดียวใช่ไหมคุณแม่
ใส่งาค่ะแล้วก็ใส่ใจด้วยค่ะ
เลิศ
ที่สำคัญนะคะใส่ใจค่ะคุณแม่
<laughs>
ด้วยความสามารถเป็นโสดนะคะ คุณแม่
ถ้าไม่ใส่ใจก็หมุนเอเละเลยค่ะ
หาเงินเก่งมากค่ะแม่นาทีเป็นโสดค่ะ
สวดน้ำหมอสวดน้ำมันวะ
เกี่ยวก็ยังมองม่วงค่ะ
ในตีว่าผมเกี่ยวอะไรกับมะม่วงกลับไปตัวถาเทศแล้วเนี่ย
สมอง
กลับไปถาไปเสียเนาะ
200
เออมาเอาอะไรนี่อยู่ได้นะคันเอาน่ะ
เลิศคุณแม่
เอาเมื่อเลิกกันนะคันอยากได้น่ะ
เลิศจริง
มีอยู่สามลังผมให้ไปน่ะ
ว้าสามลังคุณบาอีแม่จองลังหนึ่ง
พาไปเสีย
เด้อ
อืม
คนไหนจะว่า
พาไปเบิ่งผาแดง ไปเบิ่งบ่าวผาแดงกันตัวพาคุณแม่นาตีไปเบิ่งผาแดง
ว่าคันเอาอีกเอาไปเลยก็ได้คันเอาน่ะ
ไม่อีกทางหนึ่งแล้ว
หาคนเอาไปก่อนอย่างจะว่าได้ไหม
แรกๆนะคะท่านผู้ชม
จนขึ้นเหนือเนาะ
ก็จะเป็นแผ่นนะคะ
คือยังเหนือเนาะ
แผ่นนะคะนี่คือพี่ติ๋มของเรานะคะเสร็จแล้วเราก็จะ
วิธีจัดเก็บใส่แพ็กเกจแพ็กเกจแพ็กเกจพี่น้อง มะม่วงแผ่นนะครับ